สวัสดีค่ะอยู่กับปิยาค่ะ เตรียมตัวก่อนนอนกันนะคะสามเหตุผลควรฟังปิยาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะหนึ่งเป็นบทกวีทำให้ผ่อนคลายค่ะสองพอผ่อนคลายแล้วก็พาเราหลับสบายนะคะ มีวันดีๆพรุ่งนี้ค่ะ สามเป็นหนังสือธรรมะนะคะ อ่านแล้วได้สาระธรรมะไปด้วยกันค่ะ วันนี้อ่านปฏิจจสมุปบาทนะคะ ฉบับย่อ ต่อกันที่บทที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ อวิชชาไม่รู้กุศล อกุศล ชีวิตทุกขณะดังมาลัยดอกไม้ ดันดาดใต้ฝ่าเท้า ซ่อนคมหนามใต้กลีบงามทุกกิ่งก้าน อย่าอวดเก่งควักดวงตาทิ้งในถิ่นของมาร ตราบใดยังมีอุปาทาน ตราบนั้นยังอยู่ในถิ่น <coughs> ของอวิชชา ขณะใดมีทุกข์ กลุ้มรุม ยุบยิบ ยุกยิก จุกจิกอับเฉาหมองคล้ำ ไม่เบิกบานหรรษา ขณะนั้นกำลังถูกครอบงำด้วยอวิชชา อวดเก่งกล้าประมาทเที่ยวในวัฏฏะที่ชุมนุมช่องโจร ย่อมถูกปล้นโลกุตตรกุศลจมลงในโลกสมมุติ ถูกลากฉุดไปเล่นละครบนเวที ผสมโรงปรุงแต่งสวมหัวโขน ก่อกรรมกับสิ่งไม่มีตัวตน อยู่จริงโลภโกรธหลง วนอยู่ในช่องโจร โหนกระแสล้วนแต่อยู่ใต้อกุศล ข้างบนบัลลังก์นั้นคืออวิชชาหัวหน้ามาร ขณะใดหาสุขมั่นคงไม่ได้ในจิตใจ แหวกว่ายไปไม่เห็นฝั่งที่ปลอดภัยในวัฏสงสาร หลงเป็นเหยื่อความเรื่องปรุงแต่งจากอวิชชาภายนอก ผสมลงอันธพาล ขณะนั้นอวิชชาภายในงอกงามแผ่กิ่งก้านร้อยรัดมัดจิตใจ ขณะใดทุกข์ใจแสดงว่าเป็นขณะมีอุปาทาน ขณะนั้นอยู่กับอวิชชาเพราะอวิชชาไม่รู้อริยสัจสี่จึงแหวกว่ายในวัฏฏะ นานนับอสงไขย ก่อกรรมที่เป็นกุศลอกุศลหลงผิดว่ามีตัวตนในขันธ์ห้าอจินไตย อวิชชาไม่รู้ว่ากิจต่อทุกข์ให้รู้ไม่ใช่คนเป็นทุกข์แต่คือสภาวะอุปาทาน อวิชชาจึงไม่รู้ว่าสิ่งใดเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล หลงว่ามีตัวตนที่เกิดในสุคติทุคติจมอยู่ในวัฏสงสาร ถูกกลุ่มรุมด้วยเนื้อเรื่องที่ยึดไว้ด้วยตัณหาอุปาทาน อกุศลเหล่านั้นล้วนเป็นตัวโมหะเกิดจากอวิชชา กุศลที่เป็นโลกุตระละโมหะคือละอวิชชาความไม่รู้ แก้ความหลงด้วยรู้ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ละสมุทัยคือตัณหา อาศัยนิโรธ อาศัยมรรคไม่เป็นที่อาศัยของอวิชชา ละอวิชชาเพราะรู้ว่าสิ่งใดเป็นอกุศลเป็นกุศลมีผลต่างกันอย่างไร กุศลที่เป็นโลกุตตระคืออโลภะอโทสะอโมหะเป็นสุขอย่างยิ่ง กุศลที่เป็นโลกิยะหลงมีอัตตาผู้ทำทานมีเมตตาอยู่ในวัฏฏะนานนับอสงไขย โลกุตตระกุศลทำทานไม่หลงว่าเป็นตัวตนมีเมตตาเกิดสุขเพราะเห็นปัจจัย เข้าใจโลกุตตระกุศลไม่ยึดมั่นในผลบุญ หลุดพ้นสู่นิพพาน อืม รีแคปประโยคที่ชอบวันนี้นะคะ ขณะใดทุกข์ใจแสดงว่าเป็นขณะมีอุปาทาน ขณะนั้นอยู่กับอวิชชา Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ